พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ยายเด็กหน้าตาสวยคนนั้น ฉันไม่ต้องการแล้ว ฉันจะเอาเด็กหน้าอัปรักษ์นี้ไปยมโลกกับฉันด้วย โอ้ย เสียวไตเสียวไต รับไว้ <laughs> ตายไปกับฉันเถอะ อ้า มูมู จินเออร์ฉันมาแล้ว ไม่นะ มูมู ดีจัง พวกเธอยังไม่ตาย อดทนไว้ ฉันจะช่วยพวกเธอขึ้นมา ทรงสวิน เร็วเข้า พี่เฉิน ปล่อยฉันไปเถอะ ไม่อย่างนั้น พี่จะไม่รอดนะ ปกป้องเธอคือหน้าที่ฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรเด็ดขาด <laughs> ช่างงี่เง่าจริงๆ ในเมื่อนายชอบเธอ พวกแกก็ไปเป็นคู่สามีภรรยาที่ยมโลกเลยดีไหม ฉันไม่เหมือนกับแก ต่อให้ตาย ก็ทำให้คนที่ฉันรักมีความสุข แม้ว่าวันนี้ฉันจะตาย แต่ก็มีศัตรูที่น่ากลัวยิ่งกว่านี้รอพวกแกอยู่ เป็นคนที่แกคิดไม่ถึง และเป็นคนที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ หรือว่าเป็นผู้ชายคนนั้น ความลับนี้ให้ทรงสวินเดาเอาเองละกัน ส่วนแกก็ตายไปกับฉันเถอะ ตู้เซอร์ แกมันสารเลวไร้มนุษยธรรม เชือกมาแล้ว อ๋อ อา ไปวีเฉิน รับเชือกไป เชือกเส้นนี้รับน้ำหนักสามคนไม่ได้ ได้แต่ต้องทำแบบนี้ ฮะ พี่จะทำอะไรคะ ลุ่งรง จินเออร์ใช้ชีวิตให้มีความสุข มากับฉันเถอะไอ้ลูกเลว อ้า ไม่ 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 หมูหมู หมูหมูเป็นยังไงบ้าง พูดอะไรหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้นกับจินเออร์กันแน่ เธอกระทบกระเทือนเกินไป ตอนนี้ยังคงทำใจยอมรับไม่ได้ เด็กดีอย่าร้องนะ อย่าร้อง มูมูวางใจเถอะนะ ฉันส่งคนไปค้นหาตัวไปวีเฉิน หากยังมีชีวิตจะต้องเจอตัวเขา ถ้าตายก็ต้องเจอศพ ต้องหาเขาให้เจอให้ได้ คนดีสวรรค์ย่อมคุ้มครอง ฉันเชื่อว่าเขาต้องไม่เป็นอะไร พี่ต้องมีชีวิตอยู่นะพี่เฉิน มีข่าวมาแล้ว ศพของตู้เซอร์ถูกพบเป็นศพเกยตื้นอยู่บนโขดหิน แต่คุณชายเฉินที่ตกลงมาพร้อมกันยังหาตัวไม่เจอครับ ตกจากหน้าผากระแทกโขดหินขนาดนั้น ตอนนี้ก็ปาไปห้าวันแล้วเกรงว่า ไม่ต้องสนใจอะไรมาก เพิ่มเขตค้นหาครับ มูมูอย่างกังวลไปเลย ไม่มีข่าวข่าวจริงๆแล้ว ก็ถือว่าข่าวดี อย่างน้อยเขาก็ยังไม่ตาย เห็นมูมูเสียใจขนาดนี้ รู้สึกหึงจัง จนฉันหวังว่าคนที่ตายนั้นจะเป็นฉันซะเอง ฮ่า หลงสวิน นายเชื่อฉันเถอะ ฉันมีแค่นายคนเดียว ในเมื่อเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉัน ฉันก็แค่ซาบซึ้งเท่านั้น หมูหมู เธอพูดอะไรนะ พูดอีกรอบได้ไหม ฉันบอกว่าใจฉันน่ะมีแค่นาย นายคือคนที่ทำให้ใจของฉันอบอุ่น ดังนั้นมันเป็นของนายคนเดียว ขอบคุณนะมูมู คำพูดของเธอทำให้ฉันมีความสุขมาก งานแต่งงานคงจัดต่อไม่ได้แล้ว เรากลับกันเถอะ วางใจเธอหลังจากเราไปแล้ว ฉันจะให้หน่วยงานทหารพันเงาค้นหาตัวไปวีเซินต่อไป มูมูวางใจเถอะนะ ฉันรับปาก หลังจากเรื่องนี้จบลง ฉันจะจัดงานแต่งงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้เธอ เวลาที่เธอทุกข์ใจต้องเรียกฉันมาปรับทุกข์ตลอด อย่าเก็บไว้คนเดียว ขอบใจนะซูเชีย ฉันดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ คนคนนี้ดูคุ้นๆแฮะ เขาเหรอ ชายลึกลับคนนั้น หายตัวไปแล้วทำไมเร็วขนาดนี้ ห้องเยอะแบบนี้ฉันคงตามไม่ทัน ไปตรวจดูกล้องวงจรปิดหน่อยแล้วกัน ห้องกล้องวงจรปิด พนักงานที่นี่ไม่ได้เรื่องเลย เวลางานแท้ๆกลับไม่อยู่ เจอเขาแล้ว เข้าห้องสองศูนย์แปดสินะ เฮ้ คุณเป็นใคร ที่นี่มันห้องกล้องวงจรปิดนะ รีบออกไปเลย อย่าให้ฉันต้องแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจเหรอ ก็ลองดู รายงานแท้ๆ แต่ไม่อยู่เฝ้า น่าไล่ออกจริงๆ โอ้ โอ้ยแขกคนเมื่อกี้ฝากจดหมายนี้คุณผู้หญิงที่เดินเข้ามาค่ะ น่าจะเป็นคุณนะคะ คุณเห็นหน้าตาของเขาไหม แขกคนนั้นใส่หมวกปิดบังใบหน้า ฉันยังเห็นไม่ชัดเลยค่ะ ไม่เจอกันนาน ไปทางแยกที่ตะวันออกของสวนดอกไม้ ดูท่าเขาจะคิดแผนมาทุกขั้นตอนแล้ว ตั้งใจจะยั่วโมโหฉันหรอ <laughs> ไปก็ได้ หมู่จินอย่างฉันไม่เคยกลัวใคร โรงแรมห่วงเฉา ล็อบบี้ชั้นหนึ่ง นั่นเธอนี่ เมื่อกี้เธอเข้าไปในห้องกล้องวงจรปิด คุณผู้หญิง พวกเราสงสัยว่าคุณแอบขโมยข้อมูลลับของโรงแรมไป รบกวนไปกับพวกเราด้วยครับฉันมีธุระไม่มีเวลาเล่นกับพวกคุณนะ ผมขอเตือนคุณหน่อยนะ เจ้าของโรงแรมเราก็คือคุณชายใหญ่ทรงสวิน คุณคงไม่อยากร่วงเกินเขาหรอก ได้ยินหรือยัง ยอมจำนนเถอะ งั้นเหรอ ถ้าฉันล่วงเกินพวกคุณ พวกคุณจะทำยังไงกับฉันหรอ นะยายนี่ แกนี่มันน่าไม่อายจริงๆ ว่านายเสียงดังอะไรกัน ผู้จัดการครับ พวกเราจับหัวขโมยไม่เชื่อฟังคนหนึ่งได้ครับ หัวขโมยกล้าดียังไง ถึงได้ขโมยของในโรงแรมหงเฉา ให้ฉันดูหน่อย คุณคือผู้จัดการโรงแรมเหรอ ถ้าคุณไม่รู้จักฉัน ก็เก็บของใส่หัวออกไปเลย ฉัน ฉัน คุณนายครับ ผมไม่รู้ว่าท่านจะมา ขอโทษจริงๆนะครับฮะคุณนายเหรอ หรือว่าคนนี้จะเป็นคุณนายหญิงน้อยของคุณชายทรงสวิน พวกเราร่วมกันคุณหญิงแล้วจบเหตุแน่ ไล่สองคนนี้ออกไปซะ นอกจากนั้นฉันไม่ถือสา พวกนายทำฉันเสียเวลาไปมาก ครับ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  ขอบคุณคุณนายทรงมากครับ เดินระวังนะครับ ผู้ชายลึกลับคนนั้นเป็นใคร วันนี้ฉันก็ต้องหาเขาให้เจอ